ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับก็ได้เมนูมาง่ายๆ พี่น้องนี่ครับ ปลากดครับ แต่มาก็น่าจะต้มเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นรุ่นใหญ่ก็ต้ม แต่ว่าเวลาจับต้องระวังนะครับ เงี่ยงมันนี่ปักปวดขนาดเนาะพี่น้องนี่ นะครับ เฮ็ดหยังกินนี่ก็สิเป็นต้มปลากดใส่อิหยังล่ะพี่น้อง ใส่อัน ถ้าแม่นว่าผักใบมะขามอ่อนเนาะครับเนาะ ก็สิแซ่บนะครับ แต่ว่าอันนี้ใบมะขามอ่อนอาจจะบ่มี ก็ต้มใส่ผักติ้วก็ได้ครับ ต้องค่อยๆ เอาออกนะครับ เพราะมันเวลาปักนี่ครับ เงี่ยงมันนี่ครับ ปวดขนาดนี้พี่น้อง นี่นะครับ เงี่ยงปลานี่ โอ้ย ก็เป็นว่าอันปักนี่สุดยอดเลย ปวด ก็บ่ฮู้ว่าอันเพิ่น แต่ว่าเพิ่นได้พิษมาจากไสเนาะครับเนาะ ปลา พวกปลาพวกหยังต่างๆ ก็จะเวลาปักนี่ก็ปวดนะครับ ก็เคยได้ยินแบบว่าตำโบราณเพิ่นว่า อันนี้ความเป็นมาของปลาที่ว่าเป็นหยังคือปวดนะครับ นี่ก็มันอยู่ในน้ำเนาะครับเนาะ มันมีพิษหั้นพิษนี่ มันก็พอดี อันพิษลงไปในน้ำก็พอดี ปลาต่างๆ ก็ได้พิษมา หลังจากกันแบบว่าอันจะเบิดแล้วนะ พิษเหลือได้น้อย มีแต่คน มีแต่แนวกินเบิดแล้ว พวกกะปู พวกตะขาบ พวกหยังข้างบนนะครับ กินหมดแล้วนะครับ ก็เหลือบ่หลาย เหลือไหลลงน้ำนะครับ สัตว์น้ำต่างๆ ก็เลยมีพิษนะครับ ก็คือนี่ อันนี้นะครับ อันเอิ้นว่าอันนี้มันนี่ เงี่ยงเนาะครับเนาะ ปวดครับ เวลาปักก็ปวดปวดนะพี่น้อง เคยอยู่ จะไปไหน โอ้ย ปวด ถ้ามันปลาดุกปลากดหมดนี่ อุ้ย ไปพุ่นนะพี่น้อง ย่านแต่หมาน้อยมันกัดนี่นะครับ ต้องระวังครับ ต้องเอานี่ออกก่อนครับ เพราะว่าถ้ามันปักมือนี่ โอ้ย ครับ มื้อนี้ก็จะมาแกงครับพี่น้อง แกง โอ้ บ่แม่นต้มครับ ต้มปลากดนะครับเนาะ พี่น้อง แซ่บๆ เลยครับ ได้ปลากดมานะครับ นี่ ต้องตัดออกซะก่อนนะครับ รุ่นน้อยก็น่าจะแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะ แซ่บเด้ นี่พี่น้อง โอ้ เอาขึ้นมานำกันเลย ต้องระวัง อุ้ย ปักกันกับพี่น้องก็เป็น ปักกันก็เป็นเองนะครับ อุ้ย ปักกันนี่ นี่ โอ้ โอ้ เสียว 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 <laughs> ย้านปาดมือครับ ครับ เวลาเทคนิคเนาะครับ เวลาเฮาอันสับอันนี้ครับ สับเงี่ยงมันนี่ครับ เฮาห้ามสับจั่งซี้เนาะครับ นี่ ห้ามสับจั่งซี้ เพราะว่าอันนี้มันก็จะเด็นไปนะครับ หรือว่ามันอาจจะเด็นเข้าตานะครับ ผมเฮ็ดจั่งซี้นะครับ เวลาเฮาจะมีเงี่ยง เฮาต้องจับข้างหนึ่งไว้นะครับ สับจั่งซี้ครับ นี่มันก็สิบ่ไปไส แต่ว่าห้ามสับมือเด้อครับ <laughs> ต้องระวังให้ดีนะครับ ก็จะมาแกง ต้มปลากดใส่ผักติ้วเนาะ เพราะว่า โอ้ เออ นั่น เข้าตาพี่น้อง เออ เข้าตาเด้อบัด ขนาดว่าระวังเด้อพี่น้อง อันน้ำมันเข้าตาเด้อ โอ้ โอ้ย ขนาดว่าล้างมาเต็มตาเลยน้ำมันพี่น้องเอ้ย น้ำปลากดเข้าตา <laughs> เฮ้ย ขนาดว่าอันระวังแท้เด้อพี่น้อง โอ้ย เอาตัวนี้ยังคากันอยู่บาดนี้ โอ้ย เสียว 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 โอ้ ต้องระวังกว่าเก่าแล้วบาดนี้ นี่นะครับ มื้อนี้ก็มากำลังคั่วครับ เดี๋ยวคั่วแล้วก็จะรีวิวต้มนะครับ กับรีวิวกินนะครับ มื้อนี้ก็นะครับผม ปลากดนะครับพี่น้อง แซ่บๆ เนาะครับ แกงใส่อัน ต้มใส่ผักติ้วแซ่บเลยครับ นี่พี่น้อง